รอเขารอท่านผู้ชมเข้ามารับชมครับ คุณยายใบ นะครับ พี่น้องไว้ขายเลข ใส่บาตรยามมื้อเช้าครับผม บรรยากาศรอใส่บาตร ย่อบ่ ยายใบ ถอนหรือยัง อันได้ถอน เดี๋ยวพี่น้องไปขายเลขครับทางพุ่นขายเลขเครื่องบ้าน ท่านได้มีผู้ชม จากคน อันนั้นยายเวอร์ รอหลวงพ่อ เดินมา โอ้บักอย่างหนาว มีโปรแกรมบ่มื้อนี้ มีโปรแกรมบ่
โปรแกรมหน้ามื้อนี้ก็ขายเลขให้เบิดก่อน
เปิดเขียดบ่ เปิดเขียดบ่
ฮะ
เปิดเขียดบ่
เปิดเกียรติหน้าเดี๋ยวก่อนขายเลขแล้วก่อน
อืม ไปเลขแล้วก่อน
กำลังมื้อนี้แหละก็เดี๋ยวให้เบิด
โอเค สวัสดีผู้ชมหนึ่งท่าน รอใส่บาตรครับ
ยังเก็บเห็ดไปถ่ายทำอยู่
โอ้ยฝนทันได้ตกเลย
มันตกแล้วไปเก็บเห็ด
โอเค โอเคฝนเป็นตาดีดอกปีนี้
ยินว่าเบิ่งดอกบักม่วงอยู่พู้นดอกขะยอมหม้องไหนว่าซั่นเต็มอยู่โลด
แม่นบ่
คิดว่ายายดาตาย
ย่อสอ นั่นเอ้ยสาว น้าอายสำลี ขนมปัง ปัง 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 ว่าน่ะว่าน่ะปัง เออโอ้ย หลวงพ่อมาแล้ว อันนี้มีภู นี่นมผิง ผิงสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยผิง โอ้ อยากอายกล้องเงี่ยงโอ้ย สำลี หลวงลุงก็หลวงตามาฮอดแล้ว เฮ็ดป่องอีก คันหนึ่ง ว่าน่ะหยอกกัน มันมักหยอก โคราโคราหมายายใบ อืมเฮาเขาหยัง โครา อืม สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ก่อนอื่นขอสิบไลค์ แม่นมักหยอกเนาะ สีสหาย สำลี ข้าวเหนียวข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเด้ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว <chuckles> เอาข้าวกล้องใส่บาตรไว้เด้อเอาข้าวเหนียวเด้อ เณรป่องครับเณรป่อง
นั่นดี หลายแท้ว่า
นั่นน่ะ พิงถอดรองเท้าใส่บาตรบ่ อ๋อเอาใส่บาตรด้วย ไปพี่
คนหนึ่งว่าเขาคนหนึ่งว่าตาย
โอ้ ไป
เอาไปกัน
โอ้
แล้วป่วยดูแล้วเนาะ
เมื่อคืนเห็นอยู่เมื่อคืนนี่
สี่ทุ่ม สี่ทุ่มนี่แปดนาทีแล้ววะเราตาย
อืม
จุดเสียงจุดประทัด
เอาพิง อันนี้ช้างครับช้างคนอยู่ในป่าครับ เอฟ ซี เอฟ ซี เมื่อปี สี่นาทีแล้ว
ไอ้เนียนน่ะ ไอ้เนียนไอ้เนียนโอ้ยหมูจังหนาวดอก
ย่อสัว ไปใส่บาตรอีกบ่อ้วนไปวัดอีกบ่นี่
ไป
เอาท่า
หนังอย่างดีเป็นเมื่อคืนนี่
ถอนบ่ พูดอีก
ใช่เฮ้อ พ่อใหญ่ดา
เจ้าหนึ่ง เมื่อคืนนี่ครับ บ่แม่น อีกเจ้าหนึ่งทั้งพู้น
พ่อใหญ่ดาแล้วป่วย แล้วป่วยได้หลายมือแล้ว
ปวดปวดทันได้มาอยู่
เครื่องเย็นคุณละว่า
เอามาเบิ่งวิถีชีวิตยามมื้อเช้าครับ บรรยากาศยามเช้าที่บ้านแม็กดำ ทางบ้านพี่น้องวิถีชีวิตเป็นจั่งใดแหน่น้อ เป็นแบบกันจั่งซี้บ่ ปวดปวดยังไม่มา อืมหนาวหนาวหนาว อันนี้ยายน้อย พ่อใหญ่ทม ยายเต้า สาธุ
ป้าเห็นแต่บ่
ป๋าหล่อมาไปป๋าหล่อ
ป้าเห็นแต่บ่นั่งก็ไม่ใช่
ครับ <chuckles> ป๋าหล่อบ่ทันมา
คนบ่อยู่บ้านพัฒนา
อ๋อ นั่งบ่ได้เขาก็ยกเว้นอยู่ป๋า ครับ
มือหนึ่งบ้านเด็กเขาคนหนึ่งแต่โอ้ย
อืม
เอาน้องมา จะมีวิธีให้น้องออกกำลังกาย
ร้านค้าประจำชุมชน เจ๊แต่ง
ด้วยการให้กระโดดกินผัก
เจ๊แต่ง
เดี๋ยวให้เดี๋ยวไปน้องมาก่อนเดี๋ยวตัวเอง
ขายดีที่สุดในหมู่บ้านครับ
ตาก่อน
ป๋าหล่อมานะป๋าหล่อ ไลฟ์สดนะนี่ไลฟ์สดนะนี่
ไลฟ์สด
YouTube เลยนะนี่
ยูทูบ
เออ
แปดสิบ
มี มีหยังฝากพี่น้องเก็บเห็ดบ่ บอกว่ามาเก็บเห็ดบ่
อะไรเก็บเห็ดอะไรตอนนี้ฮะเก็บเห็ดนางฟ้านะสิ
เอ้า เก็บเห็ดช่วงพฤษภาตั่ว
อุ้ย มันไม่รู้เรื่องเลยนี่โจ้อ่านรู้เรื่องไหมนี่เบอร์
บ่
ดู
<coughs> บ่
โอ้ย
เบอร์ใคร
เบอร์ลงไม่ใหญ่เอาไหนดี
เลขน่ะ เลาให้เลขมาน่ะ
โอ้ยหายใจเมื่อเลย ไปอ่านอ่านให้ชัดไปดู
ใบ้หวยแล้วเว้ย
กับมีมีมีไหมอ่านออกบ่
เจ็ดสี่แปดสามสอง
ศูนย์ยังศูนย์ยังศูนย์ยัง
บ่รู้เรื่องเลย เห็นแต่เจ็ดสี่
ป้า
เอาให้เลข เอาให้เลข ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วพู้น สวัสดีผู้ชมสองท่าน
ป้า
เบิ่งดวงอาทิตย์กันพี่น้อง ป๋าหล่อคือนานมาแท้ โปดๆเว้ย ทางอื่นก็เอิ้นรถพุ่มพวง ทางนี้เอิ้นรถโปดๆครับ โอ้ ดวงอาทิตย์บัง
ศูนย์ยัง
บรรยากาศสดๆ ณ บ้านเม็กดำ อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม
เจ็ดสี่สองสามสอง
ซื้อตามช่องนะครับ บ่าวสารคาม
ให้เขียน ลงมาไง โอ้ โอ้พี่
นั่น
เอออันนี้เราให้เลข
คนละใบ
อันนี้เราให้เลข
นั่น
นี่ยังโจ้
ให้เลข โอ้ บอกพี่น้องนำแหน่ หาถูก
อะไรอ่ะ
เจ็ดสี่กับแปดสามสอง
เอาทำไมมองดูแปดน้องเกดบอกว่าสองสามสอง
อืม มันเป็นไขว้ๆเนาะ สองมันก็นี่เนาะ
ใช่แล้วรูปน้องเกดลงแน่ ลง
ลางห่าถูก
ศูนย์หกสอง
เอ๊ะ ป๋าหล่อคือมาช้าแท้ ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วบ่ ดวงอาทิตย์บ่อย่างสวยเลยครับ
หนึ่งหนึ่งสี่ แปด หก เจ็ดแปด ไหน หมดแล้ว หนูไปเอาน้องมายังไปเอาน้องมาถ่ายยูทูบอยู่แล้ว
ปลาหล่อมาช้าจังเลยปลาหล่อ ส่วนมากรถปดปดก็จิมาจอดตรงนี้ครับ
หมูปิ้งมาค่ะ
หมูปิ้ง
จูเนียร์
เอามาลาบเอามาลาบ
หมูปิ้ง จูเนียร์เอ้ย
เอามาลาบ
ว้าวว้าว
เลี้ยงไว้จนใหญ่อีหลีตอนนี้ หมูปิ้ง บรรยา
อะไรมันวิ่ง
บ่ค่อยเฮ็ดคลิปลงครับช่วงนี้จักสิเฮ็ดอิหยังมันแล้ง ก็เลยไลฟ์สดให้เบิ่งบรรยากาศบ้านบ้าน ท่ารถ ปดปดมาบ่มาจักเที่ย ตื่นเช้ามานี่ ชุมชนบ้านพวกผมนี่เขาสิไปขายลอตเตอรี่ซะส่วนใหญ่ หมดหมู่บ้านเลยแหละเกือบหมด แล้วพอขายเลขแล้วก็มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาตามปกติ ขอบคุณครับ เอฟ ซี ผมชื่ออิหยังล่ะจำชื่อบ่ได้อีกแล้ว ขออภัยเด้อผมลืม บอกผมในคอมเมนต์อยู่เดะเดี๋ยวผมกลับไปอ่านดูก่อน เอส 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 ไปเร็ว นี่บ้านพี่น้องครับบ้านยายสาย เพิ่นมาแล้วป๋าหล่อมาแล้ว โอ้ยบัดย่างมาแล้วค่อยมันจั่งมา ย่างกลับไปคืนตัวนี้ ปวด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 มาแล้วทางบ้านพวกผมเอิ้นปวดปวดจ้า ไปขายเลขไสมื้อนี้ เหลือจักใบ ว่าน่ะใกล้สิหมดแล้วแม่นบ่ โอ้เฒ่าแก่ลอตเตอรี่ ไลฟ์สดนะ ไลฟ์สดลง YouTube ติ สิบเอ็ดนาทีแล้ว ย่างกลับไปเบิ่งอั่นป๋าหล่อใหม่ตัวนี้ ป๋าหล่อชื่ออั่น คนขายปดปด ทางอื่นก็เอิ้นรถพุ่มพวงแต่ทางบ้านพวกผมเอิ้นปดปด แต่กี้มันสิมีแตร แตรที่บีบมันสิเสียงปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ด เขาก็เลยเอิ้นปดปด มาแล้ว
แบบนี้ จ้า
ป้าปิ๊กว่าติ โอ้ ดวงอาทิตย์อย่างงามนะครับ คอมเมนต์หายไปไสล่ะ อาหารเดิม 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 ขายดีซุเช้าครับปลาหลอด เอ้อ ป้าปิ๊ก
นี่ปิดหรือยัง พูดลาย
บอกปิ๊กว่าติ ป้า
เตี้ยยังกินดอกเดียวพวกเขารอแล้วบ่มีแรงกินนะลูก ยาอาหาร พวกเดียว
ยายเบิด ได้อะไรกิน
ดี น้ำใครคะ
เว้ากับท่านผู้ชมติ ท่านผู้ชมสองท่าน ได้หยังห่อข้าวไปขายเลขยายเบิด บักแตง ยายเบิดเซียนขุดปูกับเซียนหาเห็ดครับ เริ่มทยอยทยอยมาหลายเจ้าแล้ว ความหวังของหมู่บ้านเดะนี่ บ่มาบ่ได้กิน มีซุอย่าง ไปละเข้าบ้านก่อนครับ มีโฆษณาก๋วยเตี๋ยวบ่มื้อนี้
อันนี้ทอดเนื้อแห้งค่ะ เนื้อแดดเดียวค่ะ
โอ้ เป็นตาแซ่บแท้
น่ากินไหม
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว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 ไหน
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียวร้อนๆเลยค่ะ ข้าวเหนียวในกล่อง
ตัก ตักมาจักตอน
เอาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวให้มันกรอบๆหน่อย คนดูเยอะไหมคะ
สองท่าน
สองคน แล้วเขายังไม่ตื่นเลยเหรอ
เดี๋ยวเขาเบิ่งย้อนหลังได้ มีฝากร้านบ่ ฝากร้านบ่
ฝากร้านค่ะก๋วยเตี๋ยวส้มตำลาบต้มค่ะสี่แยกบ้านแม่จำนะคะ
ฝากร้าน เออแซ่บที่สุด แซ่บที่สุดในตำบลครับ
แต่บ่โฆษณาก็แห้งเรา
เออ ขาย
นี่นี่จิมโจ้โจ้กินโจ้
แต่ว่า
ขายดีคักแล้วว่าติ
โฆษณาก็ค่อยแห้งเราโจ้เอ้ย
โจ้โจ้
มือตีนบ่ได้
เอาข้าวเหนียว
เออ
ว่าง
ก่อนเดี๋ยวพึ่ง
บ่หวาดบ่ไหวแล้วว่าติ
อืม ไหลมาเทมาเนี่ยเนี่ย
เอาเอา ข้าวเหนียว
โอ้ บักอย่างเป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง
คุยเลย
แซ่บค่ะ เนื้อแดดเดียว
มีคนไล่มีคนไล่สดเต็ม
ติด ติดมันพร้อม
เออ อร่อยไหม
ครับ
รสชาติเป็นไงรสชาติ
อืม มักแซ่บ
ไล่สด
อืม อะ ใบน้อยครับถอนบ่มื้อนี้
ไร
ฮะ
ถอนไป
ไปถอนให้โยมมึงเลยไม่ได้ถอนผักไลฟ์
<chuckles>
ไม่เอา
สดไม่ดี
<chuckles>
วันนี้วันดี
อ๋อเป็นยาเป็นยา
เป็นผู้ชายกับใครนี่
นะ อย่างนี้มันต้องถอน
สอนสอนว่าต้องไล่นั่นไล่
อืมบ่อย่างแซ่บเลยครับ มาเด้อกินข้าวนำกัน
ยังว่าหัน
เดี๋ยวพี่นางอืมญาติกัน
เอาเอาเดี๋ยวแม่จะกินอันนี้นะเอาอันนี้
ครับ ใบ
อะไรโฆษณาให้เขาด้วย
ใบข้าวเหนียวตั่ว
ไล่ข้าวเหนียวอยู่น่ะ
ใบข้าวเหนียวอันเด้ข้าวเหนียวในกล่องเนี่ย
บ่แม่กินซื่อๆได้บ่
ได้ๆ
ต้มแล้ว
อืมน่าแซ่บนะ
ว่าเป็นย่างกินของเขา
อืม มีหยังฝากพี่น้องทาง YouTube บ่
ฝากแบบใดล่ะ
จักแหล้วสิเว้าหยังให้ฟังบ่
ว่าอิหยังบ่มีน้องว่า
อ้อ <chuckles>
ไม่ได้ฝากว่า
เออ
ให้กำลังใจกันเท่านั้นแหล้ว
อืม
คนใด ที่กำลังอันนั้นก็บ่ต้องไป ซบเซากับความอันนั้นนะ ก็ยังเอากำลังใจเฮาให้มีอย่างเดียว
ครับ อืมช่วงโควิดช่วงนี้
แม่นบ่ต้องไปน้อยใจอิหยังบ่ต้องไป
ฝาก อืม
น้อยใจ
สู้ๆว่าติ
แม่นสู้สู้
ครับ โอ้
เขากำลัง
เจ๊แตง
กำลังหยอกเป็ดอยู่
เจ๊แตงอั่น เฮ็ด
เดี๋ยวให้เบิดมื้อนี้
กับข้าวแซ่บแท้
แม่น
คนอี
กับข้าวแซ่บแซ่บอาจารย์คนไล่สด
คนมองไหนคนไหนยายน้อยอีปู
กินให้อิ่มซะเปหยังนี่
คนเหนือ
อ่า
นั่น
ไผ
เอื้อนค่อยไป
ไผเป็นคนอีปู
อิ่มแท้ที่นี่บ่าวสารคามอิ่มแท้ๆไปดิ
เอื้อนค่อยไป
มาเจอของแซ่บอิ่มแท้
เออ อิ่มข้าวแท้
รสชาติเป็นไง
แซ่บ
มื้อนี้
โอเคไหม
พอดีแล้วอืม
สิไปขายเลขให้มันเบิด
กำลังสิค้างหม้อก๋วยเตี๋ยวนั่นนี่
เด้จ้า
เอาขายเลยมันแล้ว
เดี๋ยวอยู่สิ
อิ่มข้าวแท้มื้อนี้
คักเนาะ
มื้ออื่นสิพา
ทั้งไล่ไล่สดกินเขาไปจะกินคำยังไงเป็นแต่แซ่บคือ
อืม
มื้อสิไป
เขาออกนะแม่
ครับ
มื้อไปไปกล
<chuckles>
ปูมื้อนี้ให้มันเบิดก่อน
ให้ยายหน่อย
เอาเด้อเอาเด้อมื้ออื่น
กินกินแต่เนื้อ
มื้ออื่นสิไปเบิ่งยายเวอร์ก่นกะปูมื้ออื่น
ก็เลยบอกว่าผู้ใด
มื้อสิไปกล
เออ
แซ่บบ่
นัดแล้ว
ผู้ใดว่ามีกำลังใจก็ให้สู้ๆ
อืม
แซ่บแซ่บทอดเนื้อก็ย่างแซ่บ
ยายหน่อยเอ้ย
อิ่มแท้บัดนี้
ยายหน่อยเออบ่ได้เบิ่งหนัง
บ่ได้เข้าบ้านดอกบ่ได้กินข้าวดอกมื้อนี้
เบื้องหนังจบว่าคนนี้ด่า
กินให้อิ่ม
เขียนจุดประทัด
อืม
สี่ทุ่มสิบแปดนาที
อยู่ จุดประทัดในมือกัน
อะไร สี่ทุ่มสิบแปดนาที
อันนี้ต้มครับต้มต้มกำลังต้ม
ร้านเจ๊เต็งอาหารอร่อยอร่อย
มีซุอย่างครับ
พูดอ่ะโอ้โหพรีเซนเตอร์
ของชำของ
อืม
โอ้
ของอิหยังเกาะเขาเอิ้นเขาเอิ้นอิหยังเกาะนั่น
ดูดิพรีเซนเตอร์
เป็นตะลิด
เออของเบ็ดเตล็ด แล้วก็ลาบต้ม
ซอยแซ่
ซอย จุซอยจุ
ซอยแซ่ซอยจุ
ส้มตำก็มีตำป่า
ได้ทุกอย่าง
<chuckles> แวะได้แวะได้ สี่แยกเม็กดำครับ เข้าบ้านก่อน
ตีแยกเพชรดำ โอ้ยกันเอาเอามาเป็นสาวเสิร์ฟกันดี
อืม อืม กินจนอิ่มเหรอ อืม สิบแปดนาทีแล้ว อืม พระอาทิตย์ขึ้นแล้วพู้นครับพี่น้อง บักอย่างงามเลย เอาไว้ขายเลขมาแล้วนี่ พาย่างเข้าบ้าน ใช้กล้องโทรศัพท์นะครับ ภาพมันสิเวียนหัวนิดนิดหนึ่ง ถ้าเป็น GoPro ตัวนั้นมันสินิ่ง มันสิกันสั่นนะ เวลาเราย่างมันสิบ่สะเทือน โอ้ เจ๊แตงเฮ็ดเนื้อแห้งแซ่บอีหลี บ้าน คนทางภาคอีสานนี่บ้านพี่น้องนี่เขาอยู่ติดติดกันนะครับ หลังติดติดกัน มีแต่พี่น้องปลูกบ้านใกล้ใกล้กัน มาถึงแล้ว บ้านกับผมมาถึงแล้ว นี่อันนี้พี่พรเซียนเห็ด เซียนเห็ด เซียนเห็ด มาถึงแล้วนี่ยังไง บ้านอยู่กับพี่สาว ส่งน้ำเด้นี่ ส่งน้ำ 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 ยามมื้อเช้าก็ต้องไปส่งน้ำซุเช้า เดี๋ยวขอตัวไปส่งน้ำก่อนเด้อพี่น้อง เออ บักอย่างอ้วนเลยครับ เบิ่งดู เบิ่งหน้าดูพี่น้อง เบิ่งบักอย่างอ้วนเลยครับ อืม ต้องลดหุ่นน้ำหนักขึ้น <laughs> น้ำ น้ำหนักขึ้น อั่น สิบสองกิโล บักอย่างหลาย เดี๋ยวอีกอาทิตย์หน้านี้สิว่าขึ้นภูกระดึงครับ ไปเบิ่งชมภูกระดึงกัน ไปแล้วครับ สวัสดีครับ พ้อกันคลิปหน้า เดี๋ยวสิพาไปขุดกะปู พายายไปขุดกะปูกับยายเวอร์ ไปถ่ายยายเวอร์ขุดกะปู ไปแล้วครับ